ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนชุมพลทหารเรือ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ วงเล็บ โรงเรียนชุมพล ยสทร สืบเนื่องมาจากกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2436 วงเล็บรศ112 ประเทศไทยถูกกองเรือฝรั่งเศสรุกราน ทำให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนให้แก่ฝรั่งเศสเป็นจำนวนมาก ทางราชการจึงเห็นความจำเป็นในกิจการทหารเรือมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกอบรมนายทหารชั้นประทวน ให้มีความรู้ความสามารถและเป็นจ่าที่ดี สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามเรือและกรมกองต่างๆได้ ดังนั้นในปีพ.ศ. 2438 วงเล็บรศ114 จึงตั้งโรงเรียนนายสิบทหารเรือขึ้น โดยคัดเลือกนักเรียนจากบุตรข้าราชการทหารเรือที่มีความประพฤติดีเข้าเป็นนักเรียนครั้งแรก ต่อมากรมทหารเรือดำริที่จะให้จ่าและพลทหารได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นตามกาลสมัย จึงให้ยุบโรงเรียนนายสิบทหารเรือ แล้วตั้งโรงเรียนจ่าขึ้นแทน ประกอบด้วยโรงเรียนจ่าอาวุธ โรงเรียนจ่าตอร์ปิโด โรงเรียนจ่าช่างกล โรงเรียนพลทหารเรือกรุงเทพ โรงเรียนพลทหารช่าง และโรงเรียนพันจ่าทหารเรือ ครั้นต่อมาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2461 กระทรวงทหารเรือได้ออกข้อบังคับทหารว่าด้วยการศึกษาและสถานที่ศึกษาใหม่ โดยรับพลทหารเกณฑ์ใหม่เข้าเรียน และได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นตามสถานที่ต่างๆ คือ 1. กองโรงเรียนพลทหารเรือตามจังหวัดชายทะเล 6 แห่ง ขึ้นตรงกับกรมทหารเรือชายทะเล ได้แก่กองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 1 สมุทรสงคราม กองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 2 สมุทรสาคร กองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 3 พระประแดง กองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 4 สมุทรปราการ กองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 5 บางพระ จังหวัดชลบุรี และกองโรงเรียนพลทหารเรือที่ 6 บ้านเพ จังหวัดระยอง 2. โรงเรียนจ่าทหารเรือ ตั้งอยู่ที่ป้อมเสือซ่อนเล็บ ขึ้นตรงกับกรมยุทธศึกษาทหารเรือ 3. โรงเรียนจ่าปืน ขึ้นตรงกับกรมสรรพวุธทหารเรือ 4. โรงเรียนจ่าตอร์ปิโดและทุ่นระเบิด ขึ้นตรงกับกรมสรรพวุธทหารเรือ 5. โรงเรียนจ่าประดาน้ำ ขึ้นตรงกับกรมสรรพวุธทหารเรือ 6. โรงเรียนจ่ากลจักร ขึ้นตรงกับกรมยุทธโยธาทหารเรือ 7. โรงเรียนจ่าอาณัติสัญญาณ ขึ้นตรงกับกรมเสนาธิการทหารเรือ สำหรับทหารเกณฑ์ที่ส่งไปศึกษาตามโรงเรียนจ่าต่างๆนั้น ต่อไปให้เรียกว่านักเรียนจ่า และนักเรียนจ่าวงเล็บนรจ.ผู้สอบได้รับประกาศนียบัตรให้เรียกว่า จ่าสำรอง ต่อมาอีกได้มีการรวมยุบเลิก และเปลี่ยนแปลงโรงเรียนจ่าทหารเรืออีกหลายครั้ง จนกระทั่งวันที่ 30 มีนาคม 2469 มีคำสั่งกระทรวงทหารเรือ ที่ 539/2182 ให้รวมการโรงเรียนต่างๆเข้าด้วยกันเป็นโรงเรียนเดียว เป็นกองโรงเรียนจ่าสำรอง และเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2472 ได้มีคำสั่งกระทรวงทหารเรือที่ 38/01258 ให้เปลี่ยนชื่อจากกองโรงเรียนจ่าสำรอง มาเป็นกองโรงเรียนชุมพลทหารเรือเพื่อให้เหมาะสมกับหน้าที่ โดยถือว่า วันที่ 29 เมษายน 2472 นี้เป็นวันก่อตั้งโรงเรียนชุมพลทหารเรือยสทร.อย่างเป็นทางการ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ป้อมเสือซ่อนเล็บจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีผู้บังคับการโรงเรียนท่านแรกคือ นาวาโทหลวงสวัสดิ์นาวาวิก ครั้นต่อมา กองทัพเรือได้มีคำสั่งกองทัพเรือที่ 20/2495 ลง 20 มกราคม 2495 ให้ย้ายสับเปลี่ยนกองโรงเรียนชุมพลทหารเรือจากจังหวัดสมุทรปราการ มาตั้งที่โรงเรียนนายเรือเกล็ดแก้ว อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และให้ย้ายโรงเรียนนายเรือไปตั้งที่กองโรงเรียนชุมพลทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการแทน ในวันที่ 30 มกราคม 2495 วงเล็บรศ 171 เพื่อให้เกิดความเหมาะสมแก่การศึกษาของนักเรียนในเรือยิ่งขึ้น ดังนั้นบริเวณเกล็ดแก้วจึงเป็นที่ตั้งของโรงเรียนชุมพล ยสทร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และขึ้นตรงอยู่ในความบังคับบัญชาของกรมยุทธศึกษาทหารเรือยสทร นับถึงปัจจุบัน เหตุการณ์สำคัญในอดีตโรงเรียนชุมพล ยสทร ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจำนวน2ครั้ง โดยครั้งที่1เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2496 เวลา 14:30 ณ ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหม ตามคำสั่งกองทัพเรือที่ 380/2496 ลง 25 พฤศจิกายน 2496 ซึ่งในครั้งนั้นโรงเรียนชุมพลยสทร ยังคงใช้ชื่อว่ากองโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ต่อมาได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเป็นครั้งที่สอง เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2521 เวลา 15:30 ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตามคำสั่งกองทัพเรือที่ 204/2521 ลง 22 สิงหาคม 2521 ที่ตั้ง ปัจจุบันตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าเกล็ดแก้ว ณ บ้านเลขที่ 51 หมู่ 5 ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี รหัสไปรษณีย์ 20251 หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 038432187 มีเว็บไซต์ของหน่วย www.nrs.ca.th และมีเนื้อที่ 4,863 ไร่ 3 งาน 8.205 ตารางวา โดยมีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือ จรดอ่าวบางเสร่ ทิศตะวันออกจรดศูนย์ฝึกทหารใหม่ เขาแหลมขาม ผ่านเนิน 156 113 279 และ 285 ทิศใต้ จรดกรมสรรพาวุธทหารเรือ ผ่านเนิน 83 100 95 196 216 319 และ 285 ทิศตะวันตกจรดอ่าวเกล็ดแก้ว จบประวัติความเป็นมาของโรงเรียนชุมพลทหารเรือ